สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิววิธีการติดตั้ง Xpenology Nas อันดับแรกเราไปโหลดไฟล์ตัวนี้มาเลยนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ เราจะโหลดมาสองไฟล์นะครับ ไฟล์บูตตัวหนึ่งแล้วก็ไฟล์สำหรับทำตัวบูตเราโหลดมาแล้วก็แตกไฟล์นะครับ เครื่องเราเนี่ยเราก็เป็นเครื่องเก่าๆก็ได้ ตัวนี้เป็น รุ่นเก่า Gen สองเลยครับ ไอ ห้า Gen สอง ครับผม ต่อมาก็โหลด Balena Etcher แล้วก็ไปดาวน์โหลดได้เลยครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ผมโหลดเป็นตัว Portable ครับ ไม่ต้องติดตั้ง ดับเบิลคลิกใช้งานได้เลย ก็ดาวน์โหลดครับ แล้วเก็บไว้ที่เดียวกัน ฮาร์ดดิสก์สองตัว สำหรับเก็บข้อมูล แล้วก็ เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ จิกตัวหนึ่ง ตัวนี้เราจะบูตด้วย เอส เอส ดี นะครับ เอามารวมไว้ด้วยกันนะครับ เพราะปกตินี่เขาทำบูตด้วยแฟลชไดรฟ์ แต่เราอยากจะทำบูตด้วย เอส เอส ดี นี่ครับ เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ จิกครับ เราก็ใส่ docking ไปเลย เพื่อจะทำตัวบูต ถ้าใครไม่มี docking ก็ ต่อเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ทั่วไปได้เลยครับ ให้มันมองเห็นเป็นไดร์อีกไดร์หนึ่ง อ่าเขา สามารถใช้งานได้เหมือนกัน เราเปิดโปรแกรม Balena Etcher แล้วก็เลือกไฟล์บูต ที่เรา เอามาก็เลือกแล้วก็เลือกปลายทางเป็น เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ จิกเลือกให้ถูกนะครับ แล้วก็กด flash ไอ้ เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ นั้นก็จะเป็นตัวบูตของเราไปโดยปริยาย และที่เครื่องคอม ที่เราจะเอามาทำ เราก็จะมีฮาร์ดดิสก์ห้าร้อยจิกสองตัว แล้วเราก็มันจะทำ RAID ก็จะมองเห็นประมาณห้าร้อย อันนี้ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ปิดไปได้เลยครับ เราก็เอา เอส เอส ดี ไปเสียบครับ ต่อเลยครับ แล้วตั้งบูต ให้มันบูตจาก เอส เอส ดี ตัวนี้ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์สองตัว เอาไว้เก็บข้อมูล เอาไว้ทำ RAID ตัวนี้ครับ ตัวละห้าร้อยจิก คนละยี่ห้อ อันนี้ก็เอาไปตั้งไว้นะครับ แล้วก็ Advanced Mode แล้วก็ตั้งบูตจาก เอส เอส ดี เดี๋ยวเราไปดูฮาร์ดดิสก์ของเราที่เราเชื่อมต่อไว้นะครับ นี่ครับ ห้าร้อยสอง ตัว แล้วก็ เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ จิก เราก็สั่งบูตจาก เอส เอส ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยครับ มันก็จะมองเห็นครับ แล้วก็กด เอฟ สิบ ครับ ตัวนี้เป็นบอร์ดเมนบอร์ดของ ASUS อ่า แล้วก็เซฟการตั้งค่า แล้วมันก็จะเข้ามาที่ตัวบูตนะครับ อ่า มันก็จะเข้าตัว config loader อัตโนมัติอยู่แล้ว ตัวนี้ก็เลือกโมเดลครับ โมเดลที่ผมใช้ ก็จะเป็นเนี่ยครับ สองสี่สองสอง บวก เอ เอ็ม ดี เวอร์ชันเป็น เจ็ดจุดสอง ครับ ก็ Enter ไปเลยครับ ตัวนี้ก็ yes ครับ install patch ตัวนี้เลือก Mac ก็ yes ตอบโอเค ตัวนี้ก็กด Space Bar ให้เป็นดอกจัน แล้วก็กดเลื่อนลง กด Space Bar ให้เป็นดอกจันให้หมดเลย ทุกแถวนะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเค แล้วก็ Enter ไป เนี่ยครับ ตรงนี้โอเคครับ ตรงนี้ก็ yes โอเคครับ Enter ไปเลย มันจะบอกรุ่นด้านบนนะ เห็นไหมครับ ดี เอส สองสี่สองสอง plus เวอร์ชัน เจ็ดจุดสอง บอก ไอ พี ด้วย อันนี้ต่ออินเทอร์เน็ตต่อสายแลนเรียบร้อยแล้วครับ มันถึงจะมี ยู อาร์ แอล ให้ดาวน์โหลดแบบนี้ แล้วก็กด Enter นะครับ ถ้ามันไม่มี ยู อาร์ แอล แสดงว่าออกอินเทอร์เน็ตไม่ได้ ต้องเช็คสายแลน เช็ค ไอ พี เมื่อกี้ก็จะมี ไอ พี บอกว่าออกอินเทอร์เน็ต เบอร์ไหน เบอร์ไหน ตรงนี้ก็ boot loader ครับ Enter ไปเลย แล้วมันก็กลับเข้ามา boot ดี เอส เอ็ม อ่า อันนี้มันก็ boot อัตโนมัตินะครับ พอเข้ามาหน้านี้ มันก็ detect การแลน ถ้าเกิดว่ามัน detect เจอ เจอ ไอ พี ดี เอช ซี พี นี่ครับ เอช ที ที พี colon slash หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดหกศูนย์จุดหกสาม พอร์ต ห้าพัน อ่า มันก็จะให้เราเข้าด้วยเบราว์เซอร์ อีกเครื่องหนึ่ง เราไปใช้เครื่องอื่นนะครับ เนี่ยก็พิมพ์ไปเลยครับ หนึ่งเก้าสองหนึ่งหกแปดจุดหกศูนย์จุดสาม หกสาม อ่า แล้วก็ enter เข้าไปครับ แล้วก็จะเข้ามาหน้านี้ก็ติดตั้ง ก็ให้มันดาวน์โหลดเลยครับ แล้วก็เลือกให้มันยอมรับ แล้วก็ติดตั้งเข้าไปเลยครับ ตรงนี้ก็รอครับ เดี๋ยวผมจะกอให้มันเร็วขึ้นนะครับ ถ้าของจริงมันใช้เวลานานกว่านี้ครับ ประมาณ ยี่สิบกว่านาที ขึ้นอยู่กับความเร็วเครื่องของเราครับ ผมก็กอให้มันเร็วขึ้นนะครับ มันก็ติดตั้ง แล้วมันก็จะรีบูต เรามารีบูตครับ เห็น ยู อาร์ แอล ข้างบนไหมครับ เราต้องจำไว้ด้วยว่า ตอนเราติดตั้งมันให้ ยู อาร์ แอล อะไรมา ตัวนี้ก็ใส่ชื่ออุปกรณ์เลยครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้ของเราครับ user แล้วก็รหัสผ่านครับ กดถัดไปครับ ตรงนี้เราเลือกแจ้งเตือน เมื่อมีอัปเดต เดี๋ยวเราจัดการเอง เลือกอันล่างครับ ถัดไปครับ ตรงนี้ก็ข้ามไปเลยครับ ข้าม ตรงนี้ก็กดส่งไปเลยครับ แล้วมันก็จะโหลดเข้าหน้า แดชบอร์ด รอสักครู่ครับ อ่า ตรงนี้กด Advanced ครับ อ่า แล้วก็เลือก ตรงนี้เราจะติดตั้งเลยก็ได้นะครับ ตัวนี้หรือไม่ก็ได้ ตรงนี้เราก็เตือนฉันที่หลังครับ อันนี้ก็ข้ามไปก่อนครับ เสร็จแล้วเราก็สร้างผู้จัดการฮาร์ดดิสก์ กดเริ่มต้นครับ อันนี้มันมีหลายอย่างให้เลือก แต่เราเลือกที่เขาแนะนำ เราติ๊กทั้งสองฮาร์ดดิสก์เลย อ่า แล้วก็เลือกสูงสุดนะครับตรงนี้ เมื่อกี้อ่ะมันตัวละห้าร้อย มันรวมกัน มันก็จะได้ห้าร้อย เพราะว่ามัน เป็น backup ทีนี้ก็กดถัดไปครับ มันรวมสองลูก จริงๆมันต้องเป็นพันใช่ไหมล่ะ อ่า แต่อันนี้มันเป็นสำรอง ของระบบอัตโนมัติ อ่า แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยครับ ว่าง สี่ร้อยสามสิบหก จิก ตรงนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ เราก็แค่ไป จัดการ user แล้วก็ directory folder ในการวางไฟล์ให้แต่ละ user ใช้งาน มาที่แผงควบคุมครับ เดี๋ยวเราไป ติดตั้งตัว Quick Connect ก่อนครับ กด Edit ครับ แล้วก็เปิดใช้งาน Quick Connect ครับ ตอบตกลงครับ แล้วก็ล็อกอินครับ ตัว Synology Account ใครยังไม่มีก็ไปสมัครก่อนนะครับ แล้วค่อยมาลงตรงนี้ กดเชื่อมต่อครับ เพราะผมลองบางรุ่นมันก็ใช้งานไม่ได้นะครับ แต่รุ่นนี้มัน ใช้ Quick Connect ได้ อ่าพอกดแล้วปุ๊บ มันก็ให้ใส่ ไอ ดี ของเราเองครับ อย่าไปซ้ำใครนะครับ อ่าแล้วก็กดปรับใช้ครับ มันกำลังดำเนินการ อ่าพอมีลิงก์แบบนี้ แล้วก็มี ไอ ดี Quick Connect ก็เป็นอันเสร็จ แล้วก็ Copy ลิงก์นี้ไป แล้วก็จำ ไอ ดี ไว้ด้วย แล้วก็ไปล็อกอินด้วย โทรศัพท์หรือเครื่อง คอมที่ไหนก็ได้ แล้วก็สามารถเข้ามา ที่ตัว เอ็น เอ เอส ตัวนี้ได้ครับ ตัวนี้ก็ ไปจัดการ Directory ครับ อ่าเราก็ตั้ง โฟลเดอร์ขึ้นมา สมมุติผมตั้งโฟลเดอร์ของผมเองเนาะ ตั้งเป็น เอ่ออะไรดี เค ที แล้วกัน คำอธิบายใส่หรือเปล่า ไม่ใส่ก็ได้ volume อันนี้ของเรามีอันเดียว ถัดไปครับ ตัวนี้ก็ข้ามไปเลยครับ ตัวนี้ก็ถัดไปครับ ตรงนี้ก็ถัดไปครับ อ่าเนี่ยครับ กำหนดให้ user คนไหนใช้งานได้บ้าง ให้อ่านอย่างเดียว ให้อ่านเขียนด้วย แล้วแต่เราเลยครับ อันนี้ผมก็ให้อ่านเขียนให้หมดเลย นี่ก็ล็อกอินเข้าใหม่ครับ อ่าเสร็จปุ๊บ เข้ามาหน้านี้เราก็ข้ามไปก่อนก็ได้ครับ อันนี้วิธีการ ล็อกอินอย่างปลอดภัย